มื้อนี้ได้กะปูมาสองกิโลพู้นจ้า
ก็เลยว่า
สิมาแกงละแวใส่กบแซ่บๆนั่นนาจ้า ไปหาย่างตลาดซื้อผักซื้อหญ้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องได้กบมานำโลหนึ่งเนาะค่ะเนาะร้อยสี่สิบบาทเพิ่นคั่วมาพร้อมเรียบร้อยเด้อจ้า
ก็เลย ให้
เราก็บ่กล้าคั่วเด้อ เราย้านข้อยบ่เคยย้านหยังเดะค่ะพี่น้อง
ชีวิต
ย้านแต่กบกับขี้คันคากนี่ล่ะ เกือบแม่นบ่ได้กินเด้อจ้ามื้อนี้กบที่เพิ่นคั่วมาให้นั่นยังบ่ตายแล้วว่าเต้นโด่งบัดหนึ่งโลด เราก็ตื่นสะเดิดบาปเพราะเราเนาะค่ะเนาะ ก็คนมันย้านเนาะปูที่เราล้างทำความสะอาดแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
กะ
เราก็มาแกะกระดองออกเด้อจ้าโตเพิ่นกับกระดองเพิ่นเนาะค่ะเนาะปูจั่งใดจั่งมันคักแท้พี่น้อง
แยก กะปู
มันติดถ้วยติดบ่วงเลยเนาะค่ะเนาะ โตเพิ่นเราก็สิมาตำเด้อค่ะพี่น้อง ส่วนกระดองเพิ่นนั่นเราก็ขูดเอามันเพิ่นเนาะจ้า ตำๆๆไปเลยจ้า ตำแหลกส่ำใดแม่นแต่ดีจ้าปูก็เหลืองอุ่ยหุ่ยสีงามคักเด้ค่ะพี่น้อง
มัน
จั่งใดจั่งมันคักมันแหน่แท้ ตำแล้วก็มากรองเด้อจ้าบัดนี้ ก็ตองใส่ตะแกรงบ้านเรานั่นล่ะเนาะค่ะเนาะคนแรงเด้อจ้าพี่น้อง
ก็อย่า
ค่อยตักน้ำมาทีละน้อยปูก็สิติดมานำเนาะค่ะเนาะ
เนื้อ
คันเราคนแรงอั่นที่เราตำมันสิขึ้นมานำ ตองแล้วแล้วก็มาตำใหม่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ตำเอาจั่งซี้สองรอบสามรอบก็ได้เด้อจ้า ผู้ใดที่เฮ็ดบ่เป็นเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็เฮ็ดตามคลิปเลยเด้อจ้า เฮ็ดบ่ยากเลย ก็สิได้น้ำกะปูมันๆสีงามๆจั่งซี้เลยเด้อจ้า จะแม่นงามคักเนาะค่ะเนาะ กรองน้ำกะปูแล้วแล้วเราก็มาดังฟืนดังไฟเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ค้างหม้อไว้โลด ก็อยากเฮ็ดครัวเตาท่งเตาถ่านคือเพิ่นเด้จ้า ค้างหม้อไว้แล้วก็มาฟักกบเนาะค่ะเนาะ ทีแรกเราก็บ่กล้าฟักเด้จ้า เราสิให้ย่ามาฟักให้ แนมไปเห็นถุงมือพอดีเนาะค่ะเนาะ เราเลยเอาถุงมือใส่แล้วเราก็ฟักเอง <laughs> ฟักอยู่หั้นก็เสียวๆย้านๆอยู่เด้จ้า ก็ปรุงรสตามใจชอบแกงอ่อมบ้านเรานั่นล่ะเนาะค่ะพี่น้อง ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวแป้งนอกแป้งนัว
สาด
บึ้มมันไปโลดค่ะพี่น้อง แนวมันสิแซ่บเนาะ <laughs> หม้อโพดลวงๆแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ผักหญ้าข่าหุ่นที่เราเตรียมไว้ลงไปเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีบักบวบ ผักกะจ้อน ผักหอมบัวแยง
ผักกะ
ผักชีลาวนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะนี่บ่ได้ดอกแคมาใส่เด้อจ้าตอนสุดท้ายก็แม่นใส่ข้าวคั่วเด้อจ้าพี่น้องเป็นอันเสร็จพิธีเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
มื้อ คัน ก็
คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้เราแหน่เด้อจ้า ฝากบ้านน้อยๆนี้ไว้นำแหน่จ้า